อ่าตัวนี้เป็นไม้ชิงชันหรือไม้อะไรก็ว่าไป เป็นไม้เนื้อแข็งระดับหนึ่ง เครื่อง Big Wood นะครับ ที่ว่าเรา อ่า modify อ่าสร้าง option ขึ้นมา เครื่องเดินไม่ได้ช้ามากนะ อยู่ที่มาตรฐานที่ที่ที่เครื่องที่เขาทำทั่วไปนะครับ ทีนี้ จะมารีวิวให้ดูครับ คือเครื่องครับ อัดหนักได้เลย คือตอนนี้เดี๋ยวจะอัดหนักจากห้ามิลให้ดูครับ แล้วหมายเนื้อเนื้อแข็งครับ ตอนนี้ตอนนี้ครับ ตอนนี้มัน มันเจ็ดสิบสองมิลนะครับ ตัวนี้เจ็ดสิบสองมิล เดี๋ยวผมลองจะอัดให้มันเหลือ เจ็ดสองลบห้าเท่าไหร่
เอ่อหกสิบแปด
ประมาณ
หกสิบแปด
ประมาณหกแปด เดี๋ยวผมลองอัดหนักๆให้ดู เอาเปิดเครื่องเลยเปิดเครื่อง เครื่องที่เราขายราคาแพงนะครับ ขายราคาแพงคุณภาพมันมันตามมา คุณภาพมันตามมาไม้ไม้เนื้อแข็งนะครับ เมื่อกี้เจ็ดสิบสอง คือเราอัดหนักเต็มทีเลย เพราะว่าระบบมันเสถียร ตอนนี้เรือโอ้ เหลือแค่หกสิบสี่ หกสิบสี่ลบเจ็ดสองเหลือเท่าไหร่ กี่มิล
แปดมิล
เนี่ยผมอัดอัดแปดมิลนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้จกตาขายนะครับ คือเครื่องเรา เราวิ่งหนักได้เลย ขี่เลื่อยนี่คือ จวดเลย เพราะว่าเราบิวมาใหม่ แล้วก็แต่งระบบมาใหม่ เครื่องดีแน่นอนครับ ดีแน่นอน ใช้งานหนักได้เลย แต่ความเป็นจริงอ่ะ เขาอัดอ่ะสี่มิลห้ามิลนี่ถือสุดๆแล้ว แต่เครื่องที่ผมอัดถึงเมื่อกี้แปดมิลใช่ป่ะเจ็ดมิลแปดมิล
แปดมิล
คือผมจะ อ่าโปรโมทเครื่องให้ดูว่าเครื่องเราอ่ะ จวด ไม่มีปัญหาครับ แล้วเสียงก็ไม่ได้ดังโคกเคกครับ หนึ่งลูกปืนก็ราคาแพง ระบบที่วางมาก็ได้มาตรฐานก็เลยแบบจวด ประมาณนี้ครับ คนคนที่ซื้อเข้าไปก็ไม่ไม่ต้องคิดเยอะครับ คือ ใช้ดีแน่นอน ใช้ดีแน่นอนรีวิวเมื่อกี้ให้ดูแล้วครับ อ่าเอาอีกรอบนึงครับเปิดเครื่อง ฟังฟังเสียงเครื่องครับมามัน ปี๊ดเลยครับเครื่อง ไม้ละเอียดครับไม้ละเอียดหลายไม้ขึ้นเลยแล้วก็อัดหนักได้ด้วยครับ ตัวนี้ถ้าตอนนี้เป็นไฟสามแปดศูนย์มอเตอร์สีแรงครับ อ่าสนใจก็ ส่งที่อยู่มาได้เลยเครื่องพร้อมส่งครับ พร้อมส่งสามหมื่นครับตัวนี้พร้อมส่งเฉพาะสามแปดศูนย์นะครับแต่ถ้าเป็นไฟบ้านก็อาจจะเพิ่มอีกนิดนึงครับ